แรกๆที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตอะค่ะ ภายในอาทิตย์หนึ่งเต็มๆอะตั้งแต่ตื่นนอนมา นั่งหลังพิงกำแพงเลยค่ะ คือไม่รู้ว่าจะทำยังไงหาทางออกให้ชีวิตไม่ได้เลย ลูกก็อยู่ในสภาพนั้น แต่ตัวเองนี่ไม่ได้คิดถึงตัวเองเลย แต่คิดถึงสภาพของลูกอะค่ะ เพราะเขาเป็นชีวิตของเรา เรานี่จะทุกข์ยังไงก็แล้ว แต่แต่เห็นในสภาพลูกก็เลยทำยังไงดีเนาะ ถึงจะให้ลูก ได้ผ่านพ้นให้เขาคิดได้ตรงนี้ก็อธิษฐานขอหลวงปู่ให้เขามีดวงตาเห็นธรรม กับบุญกุศลที่ลูกได้ภาวนาสัมมาอะระหังให้เขาคิดได้ให้เขามีดวงตาเห็นธรรม ให้หลวงปู่ชี้ทางให้เขาด้วย ตอนนั้นลูกก็คิดจะฆ่าตัวตายด้วยอะค่ะ ก็เลยตื่นนอนขึ้นมาก็ นั่งภาวนา ตั้งแต่เช้าตื่นนอนจนถึงเข้านอนนะคะ ก็จะนั่งภาวนาอยู่อย่างนั้น คือเราไม่รู้ว่า เราจะทำอะไรอะชีวิตช่วงนั้นที่มันแบบวิกฤตจนแบบแย่มากๆเลยค่ะ ผู้นำบุญก็ไปเยี่ยมที่บ้านนะคะ พี่ดัชดาค่ะ ก็เลยบอกว่าให้ภาวนาสัมมาอะระหังเอาไว้นะ แล้วนึกถึงหลวงปู่ ไอ้ความที่เรากำลังมีทุกข์ตอนนั้น เราก็อยากจะพ้นทุกข์ใช่ไหมคะ ก็เลย ทำแบบตั้งใจทำอะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ใจเรา เปลี่ยนค่ะ สบายขึ้นโล่งขึ้นสมองก็ปลอดโปร่ง แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็ภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ เห็นแสงสว่าง ขึ้นมา แล้วก็มีองค์พระผุดขึ้นมาอีก ตรงนั้นน่ะแบบ ทุกอย่างที่อยู่ที่มันเป็นความทุกข์ที่เราเจอนั้นมันมาลายหายไปเลยอะค่ะ แล้วเรารู้เลยว่าชีวิตเราต่อไปนี้อะนับจากเวลานี้ต่อไปอะเราจะเดินทางยังไง เราจะพาชีวิตของเราพาลูกของเราเดินไปยังไง เราจะฉุดคิดขึ้นมาตรงนั้น พอใจเราสบายเรามีความสุขแล้วอะค่ะ พอตัวเองรู้สึกว่า มีหนทาง มีความรู้สึกที่ว่าสบาย ไม่กังวลกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้น คือ ก็เลยไม่มีอะไรที่จะตอบแทนหลวงปู่ได้อะค่ะ ทั้งชีวิตหรือว่าหลายชีวิตก็ตอบแทนไม่ได้ ก็คือ ก็เลยบอกว่าตั้งใจว่าจะภาวนาสัมมาอะระหังให้ครบล้าน เพื่อจะตอบแทนบูชาคุณของหลวงปู่ ที่ท่านได้ชี้ทางให้ที่เราได้เจอทางออกที่ดีครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งใจ แต่ทุกวันนี้ก็ องค์พระใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ เวลานั่งสมาธิ ทุกวันนี้ก็เหมือนมีแสงอะไรที่ ที่พุ่งลงมาค่ะในตัวเรา บางทีนั่งอยู่ยังตกใจเลยค่ะว่าแสงอะไร เหมือนเหมือนสปอตไลท์อะที่ส่องมาค่ะ แล้วก็องค์พระนี้ใหญ่มาก แล้วเวลานั่งสมาธิทุกวันนี้ค่ะ ก็จะเอากัลยาณมิตรทุกคนทั่วโลก พร้อมท้องทั้งแบบสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ตรงกลางท้องเรา เพราะว่าองค์พระใหญ่มากอะค่ะ ใหญ่เหมือนกับท้องทะเลอะค่ะ แล้วก็จะมีองค์พระองค์เล็กๆที่ผุดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แต่จะมีองค์ใหญ่อีกองค์หนึ่งที่ใหญ่มากเลยอะค่ะ แต่ถ้าก็ไม่ยากนะคะ ถ้าทุกคนอยากเห็นตรงนี้ เราทำใจของเราทุกวันให้นิ่ง ให้อยู่ในองค์พระตลอด แล้วเวลาเรานั่งสมาธิเราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก นั่งปุ๊บเราก็จะเห็นเลยอะค่ะ เห็นความสว่างเห็นองค์พระเลย แล้วก็จะได้ความสุขอยู่ตรงนั้นเลย ถึงถ้าถ้าย้อนกลับไปตอนหลังก็ถือว่าต้องขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนเขาเป็นครูที่สอนให้เรารู้อะค่ะ ถ้าไม่มีวันนั้นเราก็จะไม่มีความสุขวันนี้ เราจะมีความสุขแค่โลกภายนอก แค่ไม่กี่นาที แต่อันนี้เป็นความสุขตลอดวันตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนนะคะ อยากจะบอกทุกทุกคนเลยอะค่ะ ถ้าทุกคนได้ทำแบบนี้ได้เห็นแบบนี้จริงๆแบบโลกนี้ทั้งโลกก็จะมีแต่สันติสุขนะคะ ทุกคนจะไม่มีหน้าบึ้งหรือว่าทะเลาะกันนะคะ ทุกคนก็จะมีแต่ความยิ้มรอยยิ้มให้กัน เพราะความสุขภายในที่เราได้เนี่ย จะเปิดกว้างให้ทุกๆคนได้ได้มีความสุขด้วยกันนะคะ